โตโน่ทุ่มสุดตัวบิดมอเตอร์ไซค์จากกรุงเทพขึ้นเชียงใหม่ นำรถไปมอบให้ครูบนดอย โตโน่-ภาคินทุ่มสุดตัวขี่มอเตอร์ไซค์จากกรุงเทพขึ้นเหนือถึงเชียงใหม่ นำมอเตอร์ไซค์ไปมอบให้ครูบนดอย ขึ้นแท่นพระเอกทั้งในจอและนอกจอสำหรับหนุ่มโตโน่-ภาคิน ที่มีเรื่องราวดีๆมาให้เห็นกันเสมอ อย่างล่าสุดเจ้าตัวก็ตั้งใจทำเรื่องดีๆอีกเรื่อง นั่นคือมอบรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองที่ซื้อมาเพื่อใช้ในละครพระจันทร์แดงให้กับครูบนดอย และล่าสุดโตโน่ก็ได้ทำตามความตั้งใจ แถมลงทุนขี่มอเตอร์ไซค์จากกรุงเทพขึ้นเชียงใหม่ เพื่อนำรถไปมอบให้ด้วยตัวเอง โดยล่าสุดโตโน่-ภาคินขี่มอเตอร์ไซค์ลุยจากกรุงเทพขึ้นถึงเชียงใหม่ เพื่อนำมอเตอร์ไซค์ที่เจ้าตัวซื้อมาใช้ในละคร เป็นพาหนะคู่ใจของหมอสมา ไปมอบให้ครูบนดอย เพื่อใช้ขับขี่ไปสอนหนังสือเด็กๆบนดอย นับเป็นการขี่มอเตอร์ไซค์ระยะทางไกลที่สุด ตั้งแต่เขาเคยขี่มอเตอร์ไซค์มา โตโน่กล่าวทิ้งท้ายว่า มอเตอร์ไซค์คันนี้น่าจะเป็นประโยชน์อย่างมาก เมื่อไปอยู่กับครูมากกว่าที่จะอยู่กับผม เรียกว่านอกจากใจดีแล้ว ยังทุ่มสุดตัวสุดๆไปเลย หนุ่มโตโน่ ขอขอบคุณภาพโตโน่-ภาคิน ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว สนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ